สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ชูมือขึ้นแล้วหมุนตูด ลงมาเลย ระวังคนด้วยนะ ไม่มีตัว อุ๊ยชิบหาย นี่จะคนอ่ะไม่ใช่
อะไรกู
ไอ้เหี้ยก็ตกใจน้อง
นี่ก็ใส่พุ่มไม้อย่างรวดเร็ว ป้องกันตัว ยังวะ
หาดีแล้วเหรอ
อืม
ข้างนอกไงข้างนอก
เธอเอาสกาปะ
ไม่เอาฉันเล่นปืนอะไรไม่รู้ เธอจะเล่นปืนที่มันมีที่อัปเกรดปะ
ไม่
ถ้าเธอเจอที่อัปเกรดนะขอนะ มีเหรียญไหม
100
เก็บไว้เถอะ
อยากจะเล่นอยากได้
เล่นเลย เฮ้ย อ้าวหัวยิงดิมันเจ็บแล้วเธอมันเจ็บแล้ว เร็วเร็วเร็วเธอมา
แป๊บนึงนี่
เร็วเร็ว ฮัลโหล มันแอบอยู่เนี่ยมันจะยิงชากู เร็ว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 
ตายเลย
อย่า มันมาคนเดียวผู้หญิงอ่ะ
กูไม่รู้จะหา
เราเปลี่ยนคืนได้ทั้งสองเลยเว้ย อ้าวทำไมกูเกิดอ่ะอ๋อ มันยัง มันหมดแล้ว มันเจ็บมากเลยนะเว้ยเกมเนี้ย เอามันเลยเอามันเลย
อ้าวตาย
เอ้าตายแล้วเหรอ
มันเดินมาหาตรงกูแล้วก็ตายเลย
เอ้ยเดี๋ยวกูไปเก็บศพก่อนแป๊บนึง อย่าเก็บนะศพอ่ะ
ไม่เก็บศพมึงเหรอวะ
ฉัน มาเก็บของกูไปหรือเปล่าวะ
ของอยู่นี่
มันตายเหรอมันมาคนเดียวเหรอ
อืม
โอ้โหมันเปลี่ยนปืนให้กูด้วย
อืม
โอ้โหมันอัปเกรดให้กูสาม เอามาให้พี่มันเอามาให้พี่เพิ่มหนึ่งอัน เธอมีตังค์ครบแล้วเหรอตอนที่เธอชุบชีวิตอะ
เออ
ชีวิตที่จริง
เป็นไง
เธอเข้าวงเร็วเร็วเร็ว เธอมีสกานะเอาไหม เอาลูกซองปะ มีอยู่แล้วเหรอ อืม มีคนยิงกันด้วยนะข้างหลัง เราไปเอากล่องไหมอะ airdrop ตรงนั้นอะแต่ดูแต่กลัวคนว่ะ กลัวมันจะมีตัวด้วยไหม อ้าว กระตังปะล่ะ
เอา
อ่ะ เก็บไปชุบฉันด้วยนะ
ไม่เหลือ
ชุบที่ชุบยาเออเอาไป ไหน ฉันไม่เห็นอะ บอกทิ้งของ แล้วคือโอ้ ไหน
ไม่รู้ว่านะ ผ่านต่อหน้าต่อตา
กี่ตัว
หนึ่ง
วงมา นี่ไง ก็ตกใจมึงอีกแล้วนี่ไงเธอ โอ้ shit ว้าว ตายแน่นอนเลยเธอ เธอมันอยู่ข้างในอ่ะ
มึงตั้งด้วย
มันเจอเธอ เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่ง
ดูมา
ลงมาข้างใน
แต่ว่า
เธอมันจะตายแล้ว เออ
ล้มตัวนึง
โอ้ shit จะตายเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย ไม่นะเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปออกออกเธอออกก่อนออกก่อน
เดี๋ยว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 ยา โอ้ shit กูตายแน่นอนเธอกูตาย
210ครับ 10 เฟอร์นิเจอร์ครับ
โอ้ยังเก็บของมันไม่เสร็จเลยอ่ะ
ห่วงของเหรอ
ครับผม
ห่วงชีวิตก่อนนะแป๊บนึง โอ้โหหมวยไม่กล่อง ยาตรงนั้นไหม เรื่องเสียงเหนือตามอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ขอหนึ่ง เอาไปกี่กล่อง พอแล้วพอไม่เอาอะไรมาให้หมด
ไม่มีประโยชน์
อยู่ไฟไหนครับผม
พวกเราเป็นแบบทีมคู่ เฮ้ยเข็มฉีดยาฉันได้ยังอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว กูได้อัปเกรดมาเหมือนกัน อ้าวไม่ใช่ โอ้โห ไหน
มันนั่งเถอะ
เจ็บอุ้ยกูหมวยหมวยกันไอ้วอลให้หน่อย
ให้มันจะตาย
มึงไม่กันไอ้วอลให้กูเลยน้อง
ไม่หมายถึงเลือดกูอ่ะ
มึงก็กันให้กูด้วยก็ได้ข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย
โอ้ยข้างบนเลยเธอมันมาทางข้างหน้าข้างหลัง โอ้ my god what is that ตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังจะ พันยา แล้วเขาก็เลิกลักหันไปหันมา แล้วเขาก็วิ่ง ใส่ตูดตกใจตกใจ แล้วเขาก็แอบ โอ้ยเสียดายกล่องศพกูมากเลย เขาก็แอบ
มันอยู่บนบ้านเหรอ
ใช่ มันอยู่บนบ้าน ตอนนี้เขานั่งหยอง มึงมันลงมาแล้ว ตอนนี้นะ มึงหมอกหมอกเข้าวงก่อน เข้าวงก่อน หลอยหลอยไปหลอยหลอยไป ค่อยๆกระเดิดกระเดิดไปน้อง มันจะมีตัวอยู่บนหลังคาปะนั่นนั่นนั่นบนหลังคานู่น หลังคาฟ้าใช่ไหมวะ มองไม่เห็นนู่นนู่นนู่น มึงเอาปืนอะไรมาเล่นอ่ะ เฮ้ยหมวยมาแล้ว อุ๊ย <gasps> โอ้ my god ยิงปั๊บ โคตรตึง กูก็งงทำไมมันถึงไม่ซ้ำมึงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เขาอาจจะไม่รู้รู้สึกเหมือนเขาเพิ่งเล่นนะ
อยู่นั่นไง ไปเลยไปเลย ต่อยต่อยตาย
ขาจะหัก
ของสั่นทำไมมึงเล่นที่มือน้อง
โอ้ยเหี้ยกระทะมึงเนี่ยกระทะมึงออกเลย
กระทะรุ่น
จะตาย
จะตายแล้วนะ100แล้ว160ว้ายเธอข้างๆ โอ้ยเชิดลากหัวคมๆนี่เธอลากหัวคมๆพันยาก่อนน้อง ตัวมีของไฟดีที่มันเอามา ไม่รู้สึกเป็นภาระเลยอะ ฟาบไปหนึ่ง มันมีตัวอยู่หลังนะระวัง มันไม่ได้อยู่ในไอวอลแล้ว มันเข้าไปในบ้าน
กูเห็นแล้ว
เออ
อุ๊ย
นู่นนู่นมีคนลงมีคนลงยิงเลยยิงเลย
อีเหี้ยเกิดอะไรตอนนี้กูอยากรู้กับมันมากเลยอะ
<laughs> เออมีคนลงมีคนลงเอาเลยเอาเลยเอาเลย มันอ้าว เธอ เธอระวังข้างหลัง มันมีตัวข้างหลังด้วยปะ ระวังนะ มันมาตรงไหนวะ นี่ไงเธอเอาลูกซอง
อ้าว
เลือกมึงถือแต่ปืนไกล
กูไม่เห็นตัวมันอะ
มันเป็นวินผีหลอกวิญญาณหลอนไง
เขาเป็นอะไรรุ่นกันใหม่